ยังเนียนอยู่นะ เออ ไม่ โอ้ ไอเทมอยู่ตรงนี้นะฮะ เยี่ยมเลย เจอแล้ว อายากะ จะมาเก็บสิ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็ในสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยเราจะมาไกด์กิจกรรมหรือว่าแนะนำกิจกรรมใหม่กันนะฮะ ก็สำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้เนี่ยก็คือกิจกรรมเส้นทางแห่งสายลมนั่นเองเนาะ ซึ่งกิจกรรมวันนี้เนี่ยก็ได้เป็นกิจกรรมที่เคยเอาเข้ามาเล่นแล้วใน Genshin Impact นะฮะ ก็เพื่อนๆหลายคนเนี่ยจะชอบเรียกกิจกรรมนี้ว่ากิจกรรมวิ่งไล่จับหรือว่ากิจกรรมซ่อนแอบบ้านนะฮะ นั่นก็คือกิจกรรมอันนี้เลย เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยมันจะเล่นยังไงมันจะแตกต่างมาจากเดิมหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่หน้ากิจกรรมกันครับผมนะ ไปครับผม โอเคมาแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาที่หน้ากิจกรรมเส้นทางแห่งสายลมกันแล้วนะฮะ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้เราเล่นเนาะ มีระยะเวลาอยู่ที่ สิบสี่ วันนะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเนี่ยก็ต้องกดไปที่เกมหรือว่าไปทำ quest กันก่อนนะฮะ และก่อนที่เราจะไปทำ quest เนี่ยเดี๋ยวเราแวะกันดูที่คำอธิบายกิจกรรมกันสักนิดนึงเนาะ ก็สำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยคนที่จะเข้าเล่นได้นะฮะ ก็จะต้องมี rank ผจญภัยอยู่ที่เลเวลยี่สิบขึ้นไปถึงจะสามารถเล่นกิจกรรมนี้ได้นะฮะ โดยกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่เคยเล่นแบบเดิมเลยนะคือให้เราไปซ่อนแอบหรือว่าเป็นวิ่งไล่จับกันแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะฮะ ส่วนจะเล่นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปชมเลยเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาครั้งแรกนะฮะ ก็ต้องกดไปที่เกมก่อนแล้วก็กดล็อก quest นะฮะ
槍は相手を選ばず、
ก็จะต้องไปรับ quest จากแคทเธอรีนที่เมืองมอนสเตดตรงนี้เลยเนาะ
赤紐の力にも限度がある。
เพื่อนๆก็วิ่งเข้าไปแล้วก็กดคุย quest กับคุณแคทเธอรีนได้เลย ตรงนี้ก็จะมีเนื้อเรื่องเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้อ่านกันนะฮะ โดยในเรื่องคร่าวๆเนี่ยเราก็จะมารับ quest จากคุณแคทเธอรีนที่เมืองมอนสเตดนะฮะ โดยคุณแคทเธอรีนเนี่ยก็จะบอกว่ามีคำขอจากคนหนึ่งเข้ามาที่กิลด์นักผจญภัย ขอให้เราไปช่วยเขาหน่อยนะฮะ ก็เขาจะให้เรามาเจอกับ เอ็น พี ซี คนต่อไปนะก็คือคนนี้เลย โดย เอ็น พี ซี คนนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเขาได้สร้างเกมเกมหนึ่งขึ้นมาซึ่ง ชื่อเกมว่าเส้นทางแห่งสายอารมณ์นะฮะ เขาก็อยากให้เราจะได้ลองเล่น เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องสั้นๆนะฮะ เท่านี้ก็จะปลดกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเควันนั้นเมื่อเราคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกวิธีการเล่นให้กับเราเนาะ เดี๋ยวผมก็จะอธิบายให้แบบคร่าวๆให้เข้าใจง่ายๆเลยนะฮะ โดยเกมนี้เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสองฝ่ายด้วยกันนะคือฝ่ายสีแดงกับฝ่ายสีน้ำเงินนะฮะ ฝ่ายสีแดงเนี่ยเราจะเรียกว่านักล่าหรือว่าเป็นผู้ล่าก็ว่าได้นะฮะแล้วก็ฝั่งสีฟ้าเนี่ยเราจะเรียกว่าผู้ต่อต้าน
風の行方を試してみないか？
หรือเรียกเข้าใจง่ายเลยคือเป็นฝั่งหนีนั่นแหละฮะ ฝั่งสีแดงจะเป็นฝั่งที่คอยไล่จับเรา ฝั่งสีน้ำเงินก็จะเป็นฝั่งที่คอยซ่อนแอบหรือว่าคอยหนีจากนักล่านะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเอ่อฝั่งสองฝั่งเนาะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ความสามารถกันบ้างฮะ ทั้งฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นฝั่งของนักล่านะฮะ
行方を試してみないか？
โดยนักล่าเนี่ยเขาก็จะมี skill ในการตามรอยตามหาเรานะฮะ แล้วก็ทางฝั่งของเอ่อผู้ต่อต้านหรือว่าผู้หนีเนี่ยก็จะมี skill แปลงลงแปลงร่างเป็นสิ่งของหรือว่าเป็น object ต่างๆ ทำให้เราแอบหรือว่าหนีได้ง่ายยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็ในด่านเนี่ยเมื่อเราเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยตอนเวลาท้ายๆหรือว่าตอนก่อนเกมจะจบเนี่ยมันจะมีเจ้าลูกแก้วนี้ขึ้นมาฮะเราจะเรียกว่ามันจะเป็น
風の行方を試してみない。
buff เนาะถ้าเกิดว่าฝั่งไหนเนี่ยเป็นคนเก็บได้เนี่ยฝั่งนั้นก็จะได้เอ่อ item หรือว่าได้เทคนิคอันทรงพลังทำให้สามารถชนะเกมได้ในช่วงท้ายเลยก็ว่าได้นะฮะอันนี้นี่คือสำคัญมากต้องแย่งกันเก็บนะฮะฝั่งหนีก็สามารถเก็บได้ฝั่งไล่ก็สามารถเก็บได้เนาะสำหรับ item อันนี้นะฮะมันก็จะขึ้นมาใน
風の行方を試してみないか。
map ช่วงท้ายๆเกมเลยอันนี้มีแค่อันเดียวเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ต่อไปฮะเมื่อเราเล่นเกมจบไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลเป็นเหรียญตาตรงนี้เลยโดยเหรียญตาตรงนี้เราสามารถเอาไปแลกรับของรางวัลได้นั่นเองนะฮะโอเคก็เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับวิธีการเล่นนะฮะเดี๋ยวทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปเล่นกันเรากลับมาดูกันที่หน้ากิจกรรมอีกสักนิดนึงเนาะเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยให้เพื่อนๆกดไปดูที่ตัวอย่างเกมนะฮะตัวอย่างเกมตรงนี้เนี่ยมันก็จะบอกด่านทั้งหมดที่มีให้เราเล่นเนาะโดยด่านนี้ก็มีเยอะแยะมากมายเลยฮะตั้งแต่ด่านในอิเดซึมะด่านในมอนสเตดก็มีเนาะเพื่อนๆก็สามารถมากดดูกันเอาได้นะด่านในรีเย่ก็มีเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าจะเพิ่มด่านเข้ามาเยอะมากๆเลยนะฮะและก็อันนี้เนี่ยก็เป็นรายละเอียดของกติกาที่เออเราทำแล้วเราจะได้รับแต้มตรงนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปอ่านก็ได้เนาะก็ไม่ต้องไปใส่ใจฮะเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวแต้มเราก็ได้ครบเองอันนี้ก็เป็นด่านคร่าวๆแล้วก็เงื่อนไขในการแจกแต้มเนาะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยให้เพื่อนๆมาดูที่ตรงนี้ฮะตรงนี้ค่อนข้างสำคัญกับเกมเกมนี้มากเลยนั่นก็คือ skill นั่นเองเนาะอย่างที่ผมบอกนะฮะว่าฝั่งนักล่ากับฝั่งผู้ต่อต้านเนี่ยก็จะมี skill ที่แตกต่างกันออกไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill ของนักล่าหรือว่าเป็นผู้ไล่กันก่อนบ้างเนาะก็สำหรับ skill ของนักล่านี่เนี่ย skill แรกเลยก็คือการโจมตีปกตินะฮะโดย skill การโจมตีปกติของนักล่าเนี่ยก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะฮะโดยแบบแรกนะฮะที่เป็นเอ่ออุ้งเท้าเนี่ยมันก็จะแสดงทิศทางที่มีผู้เอ่อผู้ต่อต้านหรือว่าผู้เอ่อหลบหนีเนี่ยอยู่เป็นเวลาสั้นๆนะฮะว่าผู้หลบหนีเนี่ยเขาไปทางไหนนะครับมีแค่เวลาสั้นๆเท่านั้นเนาะแล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือจะเป็นการกดแล้วเนี่ยมันก็จะมีวง area ขึ้นมารอบๆตัวเรานะฮะถ้าเกิดว่ามีผู้หนีเนี่ยอยู่ในวงเนี่ยมันจะขึ้นเครื่องหมายตกใจแจ้งเตือนเราอยู่ตรงนั้นฮะ skill นี้ก็เป็น skill เลือกใช้เนาะเพื่อนๆจะเลือกใส่ไปได้แค่อันเดียวเท่านั้นฮะก็เลือกตามที่เพื่อนๆถนัดได้เลยแล้วก็ต่อไปคือ skill ท่านะฮะ skill ท่าอันนี้เนี่ยจะเป็น skill ที่เราใช้ไว้จับผู้ต่อต้านเองเมื่อเรากดปุ๊บถ้าเกิดว่าผู้ต่อต้านเนี่ยอยู่ในวงนี้เขาก็จะโดนเราจับเป็นที่เรียบร้อยนะฮะอันนี้ก็ง่ายๆเลยแล้วก็อันสุดท้ายเป็น skill เอ่อท่าไม้ตายหรือว่า skill ulti นะฮะเรามาดูกันที่อันแรกอันนี้ก่อนเลยนะฮะอันแรกเนี่ยเมื่อเรากดแล้วนะฮะเขาก็จะทำการขังผู้รอดชีวิตหนึ่งคนว่าง่ายก็คือเขาจะหนีไปไหนไม่ได้เลยให้เราเข้าไปจับแบบง่ายๆเลยนะฮะแล้วก็อันต่อมาเนี่ยก็จะแสดงตำแหน่งของผู้รอดชีวิตทั้งหมดนะฮะหรือก็คือผู้หลบหนีเนี่ยทั้งหมดเลยว่าเขาแอบอยู่ตรงไหนบ้างแต่ว่าจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะฮะท้ายนะฮะเขาก็จะสุ่มกำจัดตัวปลอมของผู้ต้านหนึ่งคนแล้วก็จะแสดงตำแหน่งเป้าหมายใน minimap เป็นระยะเวลาที่ นานมากๆนะฮะ แค่คนเดียวเท่านั้นเนาะ skill ของนักล่านะฮะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันที่ skill ของผู้หลบหนีนะฮะ หรือว่าผู้ต่อต้านกันบ้างเนาะ ก็สำหรับ skill ของผู้ต่อต้านเนี่ยก็จะมีทั้งสามแบบเลยเหมือนกันกับ skill ของนักล่าเลยนะฮะ แต่เรามาดูกันที่ skill โจมตีปกติกันก่อนเนาะ ก็ดูกันที่ skill แรกนะฮะ skill แรกอันนี้เนี่ยจะเหมือนการวางเหยื่อล่อเอาไว้เนาะ เมื่อนักล่าเนี่ยมาจับเหยื่อล่อที่เราวางเอาไว้เนี่ยเขาก็จะโดนเอฟเฟกต์โคลนแบบดำๆแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็น skill แรก ส่วน skill ที่สองเนี่ยเมื่อตัวละครเรากดแล้วนะฮะ เราจะเข้าสู่สถานะหายตัวชั่วคราวเท่านั้นก็ประมาณสักสองวิสามวินะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะเผยตัวกลับมาเหมือนเดิม อันนี้ก็เลือกเอาได้ตามชอบเหมือนเดิมเลยนะฮะ แล้วก็ skill ธาตุนะฮะ skill ธาตุเนี่ยเมื่อเรากดแล้วเราจะปลอมตัวเป็น object ต่างๆใน map ฮะ จะเป็นถังเป็นเสาไฟเป็นโอ่งเป็นอะไรก็แล้วแต่ตาม map นั้นๆที่มีอยู่นะฮะ เราสามารถแปลงร่างได้เรื่อยๆเลยตามที่เรากำหนดนะฮะ แล้วก็ skill ulti เนาะเมื่อเรากดแล้วนะฮะในช่วงระยะเวลา สามสิบ วินาทีต่อจากนี้ความเร็วในการเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็น skill คร่าวๆเนาะ โดยเพื่อนๆเนี่ยก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปเล่นเพื่อนๆสามารถมาเซตที่ตรงนี้ได้นะฮะ ก็อย่างผมเนี่ยผมก็จะเลือกไว้อันล่าง อันไหนที่มีเลือกสามอันเพื่อนๆก็สามารถเซตไว้ก่อนได้เลย กดเปลี่ยนได้เลยฮะ เปลี่ยนเป็นอย่างนี้บ้าง เปลี่ยนเป็นอันนี้บ้าง อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบแล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะฮะ สามารถมาเลือกเปลี่ยนได้เลย เมื่อเพื่อนๆอ่าน skill เรียบร้อยแล้ว เลือก skill เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปเล่นกันบ้างฮะ ว่าเวลาเข้าไปเล่นในเกมแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเรากดกันที่ไปที่เกมครับผมนะ โดยเวลาเล่นเกมเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องมาคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้นะฮะ แล้วก็กดที่เล่นเกมเลย โดยการเล่นเกมอันนี้เนี่ยมันก็จะเล่นในโหมด co-op นะฮะ เพื่อนๆสามารถออนไลน์ไปเล่นกับคนอื่นได้เลย หรือจะให้เพื่อนๆเนี่ยจอยเข้าโลกเรามาแล้วก็เล่น co-op กันเองก็ได้นะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะกดจับคู่เกมเลยนะฮะ แล้วก็มาจับคู่ได้แล้วเนี่ยเราก็กดยอมรับเลยฮะโอเคครับผมนะ เมื่อเพื่อนๆเนี่ยกดเข้าเกมแล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็จะเข้ามาหน้าต่างแบบนี้เลยนะฮะ โดยจะมีเวลาจำกัดด้วยเพื่อนเตรียมตัว เพื่อนๆสามารถกดเปลี่ยนตัวละครตรงนี้ได้นะ เลือกเอาตัวละครที่เพื่อนๆชอบไปเลย แต่อย่าลืมนะฮะว่าโมนากับเอ่ออายากะเนี่ยจะไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์การมุดลงไปในพื้นได้นะฮะ แล้วก็ skill สามารถเปลี่ยนได้อีกรอบนึงตรงนี้เลย แล้วก็สามารถดูได้ว่าใครเป็นผู้เอ่อผู้ต่อต้านกับเราใครเป็นผู้ล่านะฮะ อันนี้ผมเป็นสีน้ำเงินเนาะก็จะเป็นผู้หลบหนีเนาะ ก็เมื่อพร้อมแล้วนะฮะ กดเตรียมพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันในเกมครับผมนะว่าจะเป็นยังไง อ่ะ เมื่อเข้ามาในเกมนะฮะ ทางผู้ล่าเนี่ยเขาก็จะโดนปิดการมองเห็นไว้เนาะ ทีนี้เนี่ยเขาก็จะให้เราซ่อนใน area นี้นะฮะ เราก็มีเวลาซ่อนอยู่ประมาณ สามสิบห้า วิด้วยกันเนาะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถกดแปลงเป็นของชิ้นต่างๆได้นะฮะ อึ๊บ เราสามารถกด skill E เปลี่ยนเป็นของชิ้นต่างๆได้ตามใจชอบเลยนะฮะ ไม่รู้จะเนียนหรือเปล่านะฮะ คือด่านนี้ผมก็เคย เออเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเหมือนกัน เอาเป็นว่าเราก็ซ่อนประมาณนี้เลยฮะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผู้ล่าเขาจะได้ออกล่าแล้วนะฮะ จะสังเกตว่าที่ minimap ตรงนี้เนี่ย เออเราจะเห็นผู้ล่าด้วยว่าผู้ล่าเขาอยู่ตรงไหนของ map นะฮะ เราก็สามารถเดินลงเดินหลบได้หรือว่าเดินอ้อมได้นะฮะ แต่ว่าผู้ล่าเนี่ยจะมี speed การวิ่งหรือว่า speed การเดินที่เร็วกว่าเอ่อคนซ่อนหานะฮะ เพราะฉะนั้นยังไงเราวิ่งซ่อนไม่ทันเขาอยู่แล้วนะฮะ เราก็ต้องเน้นแอบเนาะ เฮ้ย มันมีคนอยู่กับเราด้วยว่ะ เอ้ย <laughs> ไม่ โอเคเพื่อน ดีมาก เราเนียนเฉย เราไปถังกันตรงนี้ นี่แหละฮะ จีนโดนไปแล้วฮะ นี่ไงอย่างที่ผมบอกฮะ จะวิ่งตามไม่ทันอยู่แล้วฮะ ยังไงก็ไม่ทันเนาะ ผมว่าด่านนี้มันเล็กๆนะ นี่ไงล่ะ โดนจับไปแล้วอีกคนหนึ่งฮะ ไม่น่าเชื่อว่าจะเหลือผมเพียงคนสุดท้ายเท่านั้นนะฮะ แล้วผมก็จะไม่ขยับไปไหนเด็ดขาด นิ่ง ประดุจสายน้ำ ไม่เห็นถังได้ยังไงฮะ ผมว่านะ เออ ไม่ แอบก่อน วิชาจุกขั้นเทพ จุกลม อ่าฮะ สเต็ปจุกลม สเต็ปจุกลมว่ะ ไม่ต้องแปลงร่างเลยฮะ นี่คือสเต็ปจุกลม แม่งมาละ สเต็ปจุกลม อ่าฮะเป็นยังไงล่ะ เราก็ได้รับชัยชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ จากสเต็ปจุกลมของผมนะฮะ เรียกได้ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องหลบเนียนมากเนาะ อันนี้ก็จบไปแล้วฮะ แล้วก็เขาจะสรุปของรางวัลตรงนี้เลย ซึ่งของรางวัลตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถไปอ่านรายละเอียดได้ที่ผมได้แนะนำไปแล้วเนาะ ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าไม่ต้องไปซีเรียสฮะ ก็เล่นเท่าไหร่เท่านั้น โอเคผมนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกสักเกมนึงเนาะ ซึ่งเกมที่แล้วเนี่ยผมก็เล่นเป็นเอ่อผู้ต่อต้านหรือว่าผู้ซ่อนกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอบนี้นะผมได้เป็นนักล่ากันบ้าง เดี๋ยวเราลองมาดูในมุมของผู้ล่ากันบ้างว่าจะเป็นแบบไหน skill เป็นแบบไหนนะฮะ ก็เหมือนเดิมเลยสามารถเลือกตัวละครได้ตรงนี้ แล้วก็สามารถเลือกเอ่อไอตรง item ตรงนี้ไปได้นะฮะ ก็แล้วแต่ชอบเลยเนาะ ตรงนี้เนี่ยผมอาจจะเลือกเป็น เจ้านี่แล้วกันนะฮะ แล้วก็ skill อันนี้ก็ผมเลือกเป็นอ่ะสองแสงแล้วกันนะฮะ ก็เลือกเป็น skill ประมาณนี้เมื่อ skill พร้อมแล้วก็สามารถกดพร้อมได้เลยแล้วก็จะไปเลยนะฮะ อันนี้เป็นดาดลงวายของดีลุกเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่านักล่าเล่นยังไงครับผมนะ เริ่ม สาม สอง หนึ่งฮะ เป็นผู้ล่า ไม่มี ไม่มีแฮะ ฮึบ เห็นนะ ฮ่าฮ่า ไม่เนียนหรอกน้องคลี ชุดน้องคลีแดงนะ ผมเจอแล้วหนึ่งโคลนนะฮะ โอ้ ไอเทมอยู่ตรงนี้นะฮะ เยี่ยมเลย เจอแล้ว อายากะ จะมาเก็บสินะ อยากได้สินะ ไอเทมนี้ เอาละฮะ ผมเหลือแค่คนเดียวเท่านั้น โอเคแล้วผมเห็นแสงของเขาแล้วนะฮะ เขายืนอยู่ตรงนั้นนะฮะ มอบเลย เรียบร้อย เรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็จบแล้ว นี่คือเป็นมุมมองของนักล่าเนาะ นักล่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอด่านไม่ใหญ่มากก็จะเล่น เอ่อ เล่นง่ายกว่านะฮะ เล่นง่ายกว่า แต่ว่าความตื่นเต้นจะสู้กับ เอ่อ คนซ่อนไม่ได้เนาะ คนซ่อนจะรู้สึกตื่นเต้นมากกว่านะฮะ โอเคผมนะ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สำหรับเกมซ่อนหาหรือว่าเกมวิ่งไล่จับที่ผมได้เล่นให้ดูเนาะ ก็สำหรับเกมแรกผมก็เล่นเป็น เอ่อ คนแอบนะฮะ หรือเป็นคนหนีนะ ก็เล่นให้ดูแล้วนะฮะ แล้วก็อีกแบบนึงเกมที่สองเนี่ยก็จะเล่นเป็นผู้ล่านะฮะ ก็จะได้เห็นวิธีการเล่นของทั้งสองฝ่ายเนาะ ผมบอกว่าเล่นง่ายๆ เล่นไม่ยากฮะ เล่นแบบคลายเครียดไป และที่เนี่ยเมื่อเราเล่นเสร็จแล้วเราก็จะได้แต้มเจ้าเหรียญนี้มานะฮะ ซึ่งเจ้าเหรียญนี้เนี่ยมันจะจำกัดอยู่เนาะ ณ วันแรกเนี่ยเราจะได้แค่ พันสองร้อย เท่านั้น ถ้าเกิดว่ามันเปิดไปอีกวันที่สอง วันที่สามเนี่ยมันจะเก็บได้มากขึ้น เก็บได้ สองพัน กว่า สามพัน ขึ้นขึ้นไปฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยอาจจะรอให้กิจกรรมมันเปิดไปสักเอ่ออาทิตย์นึงก่อน หรือว่าเปิดครบแล้วเนี่ย เพื่อนๆคอยมาเล่นทีเดียววันเดียวเก็บแต้มทีเดียวเนี่ยครบเลยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันฮะ แล้วก็เมื่อเราเก็บได้แล้วเนี่ยเราจะมาเช็ครางวัลตรงนี้ฮะ กดที่กล่องเช็ครางวัลเลย ตรงนี้เนี่ยผมมีแต้มอยู่ พันสองร้อย เพื่อนๆก็สามารถรับได้รัวๆจนถึง พันสองร้อย ตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็สังเกต Primogem ฮะ หกสิบ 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 สี่สิบ สี่สิบ นี่คือเยอะมากนะฮะ ผมลองนับคร่าวๆรวมๆแล้วเนี่ยกิจกรรมนี้เพื่อนๆจะได้ Primogem ถึง สี่ร้อยยี่สิบ Primogem เรียกได้ว่า gem เหนาะๆ gem เยอะมากนะฮะ นี่ก็จะรับรางวัลไปเลยเนาะ ก็รับไปเลยฮะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วฮะ แล้วก็ในวันอื่นๆเนี่ยมันก็จะเปิดให้มากยิ่งขึ้นเนาะ โดยมันจะมีสูงสุดถึง หกพัน แต้มเลยนะ เพื่อนๆจะต้องเก็บให้ถึง หกพัน แต้มเลยนะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ของรางวัลครบ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นของรางวัลที่จากแต้มเหรียญที่เพื่อนๆเก็บเนาะ มันจะมีรางวัลท้าทายด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นรางวัลท้าทายหรือว่าเป็นรางวัลตามล่าที่ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปทำเงื่อนไขระหว่างที่เล่นอยู่ในเกมนะฮะ เพื่อนๆก็มานั่งอ่านแล้วก็มานั่งทำเงื่อนไขได้ ซึ่งแต่ละเงื่อนไขเนี่ยก็จะให้เงินอยู่ที่ สามหมื่น โมรา เพราะฉะนั้นจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะฮะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆทั้งหมดทั้งมวลของกิจกรรมเส้นทางแห่งสายลมแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปสรุปช่วงท้ายกิจกรรมกันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ โอเคผมนะ ก็จบการไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับกิจกรรมใหม่นะฮะ เส้นทางแห่งสายลม
属世に帰着するなど
หรือว่ากิจกรรมซ่อนหาที่เพื่อนชอบเรียกกันนะฮะ
高望みのこと。
ผมบอกเลยว่ากิจกรรมนี้นะเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างสนุกนอนเล่นแบบว่าคลายเครียดได้
我は自然と共にある方が落ち着く。
เล่นแค่สองนาทีสามนาทีแป๊บเดียวก็เก็บกิจกรรมจนครบแล้วนะฮะ โดยกิจกรรมนี้ก็จะมีระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ วันด้วยกัน เพื่อนๆที่ไม่อยากเข้ามาเล่นบ่อยเนี่ยก็สามารถเก็บดองเอาไว้เล่นในวันสุดท้ายได้เลยนะฮะ แล้วก็ Primogem ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยประมาณ สี่ ร้อยยี่สิบ gem เนาะแล้วก็มีของรางวัลมากมายนะฮะแล้วก็โมราตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นยากเกินไปหรือว่าเล่นไม่ไหวจริงก็ไม่จำเป็นต้องเก็บจนครบก็ได้มันแค่ สามหมื่น โมราเองนะฮะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆของกิจกรรมอันนี้แล้วสำหรับใครที่ชอบมินิเกมเล่นออนไลน์กับเพื่อนอะไรสนุกๆเนี่ยก็อย่าลืมมาเล่นกันนะฮะมีเวลาเล่นอยู่แค่ สิบสี่ วันเท่านั้นหลังจากนี้ก็จะไม่มีเวลาเล่นแล้วนะฮะก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะเล่นง่ายๆเล่นสนุกสนานไม่เครียดด้วยนะฮะแล้วก็ได้ Primogem ไปถึง สี่ร้อยยี่สิบ Primogem ด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆทั้งหมดทั้งมวลของกิจกรรมอันนี้แล้วส่วนใครที่มีคำถามสงสัยอะไรเกี่ยวกับกิจกรรมอันนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามเพิ่มเติมผมได้เลยนะฮะยังไงสุดท้ายนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย